เช้าๆค่ะเพื่อนๆ เหมือนเดิมนะคะ ปัดแก้มด้วยน้ำยาอุทัยทิพย์ <laughs> แต่งหน้าแบบเร่งด่วนนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้ว ระหว่างรอคุณสามีนะคะ ระหว่างรอคุณสามีแล้วก็แต่งหน้ารอ อืมแป้งตัวเดิมค่ะเพื่อนๆ แป้งตัวเดิมนะคะ ใช้ตัวนี้เลย ตบทีเดียวนะคะ ก็อยู่ทั้งวันนะคะ เห็นไหมคะ อุทัยทิพย์กับแป้งตัวนี้มันก็เข้ากันนะ เมื่อกี้ก็เอาอุทัยทิพย์ป้ายที่ปาก เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะทุกคน คิ้วนี้เขียนมาจากในบ้านแล้วนะคะ เขียนคิ้วไม่เคยจะสวยเลย เอาเอาแบบ เอาแบบขนตามันก็เหลือเยอะ ก็เขียนเขียนไปตามขนตานะคะ ก็ไม่ ไม่มีทรง ไม่ได้กันคิ้วนะคะ อืม เติมด้วยลิปตัวนี้สักหน่อยนะคะ ลิปแมทของน้องกระแตนะคะ อืม สีนี้สวยดี มัน มันไม่เข้มมากนะคะ อืม เสร็จแล้วค่ะ